ลูกช้างอายุ 10 วัน ไม่ยอมกินอะไรเลย ไม่ว่าเจ้าของจะพยายามทำอย่างไร มันก็ไม่ยอมแตะต้องอาหารแม้แต่น้อย ดวงตากลมโตที่เคยเปล่งประกายของมันเริ่มหม่นแสง ลำตัวซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดและคืนนี้ มันไม่มีแม้แต่แรงจะยืน เจ้าของมองภาพนั้นด้วยความเจ็บปวดใจ เขาตัดสินใจพามันไปหาแม่ช้างเป็นครั้งสุดท้ายแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แม่ช้างที่มีน้ำนมเต็มเต้านั้นกลับไม่ยอมให้ลูกกิน มันใช้ปลายงวงลูบไล้ตัวลูกแผ่วเบา พลางส่งเสียงคร่ำครวญในลำคอ ราวกับกำลังบอกเล่าความเศร้าอย่างสุดหัวใจ เจ้าของที่ยืนมองอยู่ข้างๆ ถึงกับน้ำตาคลอ ความรู้สึกบางอย่างบีบแน่นอยู่ในอก ทำไมแม่มันถึงไม่ให้ลูกกินนมจนกระทั่งเขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติ ท้องของลูกช้างบวมขึ้นผิดธรรมชาติ ผิวหนังตึงแน่นราวกับลูกบอล และเมื่อสัตวแพทย์ถูกเรียกตัวมาตรวจอย่างเร่งด่วน ความจริงที่โหดร้ายก็เปิดเผยออกมา ลูกช้างเกิดมาพร้อมความพิการแต่กำเนิด มันไม่มีรูทวารให้อุจจาระ อาหารที่มันกลืนกินเข้าไปสะสมอยู่ภายในทำให้ท้องมันค่อยๆ บวมขึ้นทุกวันและหากปล่อยไว้อีกไม่นาน มันจะสิ้นใจ ค่าผ่าตัดสูงลิบลิ่วเกินกว่าที่เจ้าของจะจ่ายไหว แม้ใจหนึ่งจะอยากช่วย แต่มันเป็นเงินจำนวนมหาศาล เขาจึงลังเล ขณะที่ภรรยาของเขากลับตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เราไม่มีเงินรักษามัน ส่งมันไปที่อื่นเถอะ คำว่าที่อื่นนั้น หมายถึงที่ที่เขาเองก็ไม่อยากเอ่ยออกมา แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบแตกสลาย คือท่าทีของลูกช้าง มันเหมือนจะเข้าใจบทสนทนานั้น มันค่อยๆ เดินไปหลบที่มุมหนึ่งก่อนจะค่อยๆ ย่อตัวลง แล้วร้องไห้อย่างเงียบๆ ไม่มีเสียงโวยวาย ไม่มีการดิ้นรน มีเพียงดวงตากลมโตที่เอ่อล้นไปด้วยหยาดน้ำใส มันกำลังรอคอย ให้ชะตากรรมตัดสินชีวิตของมัน ทันใดนั้นเอง แม่ช้างที่เคยเป็นหัวหน้าฝูงก็เดินเข้ามาช้าๆ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าและอ้อนวอน มันค่อยๆ ใช้ปลายงวงแตะไหล่เจ้าของอย่างอ่อนโยน ก่อนจะหันไปหาลูกช้าง แล้วส่งเสียงคร่ำครวญต่ำๆ ราวกับกำลังขอร้อง ลูกช้างที่สิ้นหวังมานาน เงยหน้ามองแม่ของมัน ก่อนจะตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันค่อยๆ พาตัวเองไปยืนตรงหน้าเจ้าของ แล้วคุกเข่าลง มันไม่ได้อ้อนวอนขอชีวิต แต่มันกำลังบอกว่า ขอให้หนูมีโอกาสได้อยู่ต่ออีกสักหน่อย เพียงเท่านั้น หัวใจของเจ้าของก็แทบแตกสลาย เขาไม่อาจลังเลอีกต่อไป ฉันจะช่วยมัน ฉันจะไม่ยอมให้มันจากไปแบบนี้ เขารีบตามหาสัตวแพทย์ที่เก่งที่สุดในพื้นที่ การผ่าตัดเริ่มต้นขึ้นทันที เวลาผ่านไปกว่า 5 ชั่วโมง ทีมแพทย์ทำงานแข่งกับความเป็นความตายจนในที่สุด ลูกช้างก็รอดชีวิต เมื่อทุกอย่างจบลง เจ้าของถึงกับทรุดตัวลงร้องไห้ ขณะที่แม่ช้างส่งเสียงร้องแผ่วเบา แล้วใช้ปลายงวงกอดลูกของมันเอาไว้แน่นที่สุดเท่าที่เคยมีมา 1 สัปดาห์ต่อมาลูกช้างที่เคยหมดหวังกลับมายืนได้อีกครั้ง มันได้กินนมแม่อีกครั้ง แม่ช้างถึงกับยืนนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนที่มันจะส่งเสียงร้องสะอื้น ราวกับไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือลูกของมันจริงๆ